สวัสดีครับหมูทดลองครับวันนี้นะครับก็จะตอบคำถามนะครับว่าผมมีคอมกี่เครื่องแล้วก็ผมจะแนะนำห้องตัวเองนะครับ <laughs> แต่ว่ามันไม่ไม่น่าแนะนำนะครับ มีคนถามมาหลายคนนะครับผมก็เลยคิดว่าจะมานำเสนอห้อง ของหมูทดลองนะครับมันจะมีฐานทัพใหม่ด้วยนะครับเดี๋ยวเพราะว่าคอมผมอยู่อยู่อยู่เครื่องหนึ่งนะครับอยู่ที่ฐานทัพเดี๋ยวไป ลงไปข้างล่างแล้วมาอธิบายอีกทีนึงครับอันดับแรกเลยก็คือ ตรงนี้นะครับเป็นไม่ใช่เป็นตู้นะครับเป็น ที่วางเสื้อผ้าแขวนเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้าของหมูทดลอง มีแค่ตรงนี้นะครับ <laughs> นะครับถัดมาก็ เป็นพวกเอ่อพวกกางเกงในอะไรต่างๆนะครับถุงเท้าจะอยู่ตรงนี้แล้วก็ชั้นบนสุดก็จะเป็นเอกสารสำคัญนะครับแล้วก็มีที่หยอดเหรียญนะครับแล้วก็มีโจ๊กเกอร์อยู่ครับ แล้วก็มีปลั๊กร้องเพลงอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นไอเนี่ยครับ iMac นะครับที่มันพังไปแล้วนะครับน่าจะซ่อมได้แต่ มีคนบอกว่าถ้าซ่อมมันแพงก็เลยไม่ได้ซ่อมนะครับอันนี้ก็คือพวกกล่องใส่เอกสารนะครับต่อมานี่โลกที่สุดแล้วครับโต๊ะทำงานนะครับจริงๆแล้ว MacBook Air ผมจะวางไว้อยู่ตรงนี้แต่ว่าผมย้ายไปข้างล่างแล้วนะครับผมก็จะมีพวกของเล่น Star Wars อยู่นะครับรกมากนะครับสมุดบัญชียังอยู่เลยนะครับ แล้วก็นี่ครับ เอช หก นะครับเอาไว้อัดเสียงใหม่นะครับแล้วก็ที่ชาร์จ ที่ชาร์จแบตกล้องนะครับแล้วก็อันนี้ก็ที่ชาร์จแบตกล้องอีกอันหนึ่งนะครับอันนี้ตัวนาฬิกาที่สายมันขาดแล้วผมไม่ได้ใช้เอาไว้ดูเฉยๆนะครับ ก็มีน้ำ YouTube นะครับจาก YouTube นะครับอันนี้ฮาร์ดดิสก์ ก้อนหนึ่งนะครับก้อนแรกนะครับ <laughs> เดี๋ยวมีหลายก้อนนะครับตรงนี้ก็จะมีปฏิทินว่างของอะไรต่างๆครับแต่ก่อนมีปรินเตอร์อยู่ผมลงไปข้างล่างแล้วนะครับ ชั้นบนก็คือพวกอุปกรณ์นะครับที่จะใช้นะครับ อันนี้ผมก็จะเก็บพวกสายไฟอยู่นะครับ แล้วก็ นี่ <laughs> นะครับข้างบนก็จะเป็นพวกผักนะครับผมแล้วก็มาถัดมาก็วางของนะครับพวก กระดงกระดาษนะครับอันนี้ถ้าคนที่ติดตามสมัยก่อนก็จะเห็นนะครับ ผมทำขึ้นมาเองผมทำกราฟิกไม่ค่อยเป็นนะครับผมก็เลยเขียนเอานะครับแล้วก็ถ่ายวิดีโออย่างเงี้ยครับ <laughs> นะครับอยากได้บอกมานะครับผมส่งให้ <laughs> อันนี้ซินซินนะครับซินไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็ เอ็ม พี ซี ป่ะ เอ็ม พี ซี นะครับอันนี้ ก็ไม่ได้ใช้อันนี้ก็ไม่ได้ใช้นะครับอันนี้แพงมากนะ อันนี้แพงมากนะครับแต่ใช้งานไม่ได้นะครับ คือเสียบปลั๊กเสียบปลั๊กเป็นครับแต่ว่าผมใช้ไม่เป็นแค่นั้นเองครับอ่ะ โต๊ะถัดมาก็คือโต๊ะเมนของผมนะครับ นะครับอันนี้คือโทรทัศน์นะครับ เอาไว้เล่นเกมดูทีวงทีวีนะครับผมอ่ะเห็น เงาเห็นในนี้ด้วย <laughs> แล้วก็จะเป็นกล่องกล่องทีวีนะครับฝุ่นเกาะเต็มเลยนะครับ แล้วก็ต่อมาก็เป็น MacBook นะครับ MacBook สิบสาม นิ้วนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นเมนหลัก แต่ว่าผมไม่ได้ใช้เปิดจอนะครับต่อต่อสายจอ ให้มันออกมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูครับ ผมจะไม่ได้ปิดเครื่องเลยนะครับ ผมจะเปิดไว้ตลอดนะครับ นะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ผมจะ ไม่ได้ปิดเครื่องนะครับ ทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะครับ ก็ต่อมาก็เป็น Play สอง เอ้ย Play สี่นะครับ แล้วก็ อันนี้ซื้อมาจากไดโซหกสิบบาท หกสิบบาทนะครับ แล้วก็มีพัดลมนะครับ เป่าเข้า ไม่ให้มันร้อนนะครับ แล้วก็มี controller ของ Play สอง เอ้ย Play สี่นะครับ แล้วก็อันนี้กระเป๋า แล้วก็ กุญแจรถนะครับ อันนี้ก็มีคาโป้คาโป้อยู่นะครับ มีฮาร์ดดิสก์นะครับก้อนที่สองแล้วนะครับ แล้วก็ฐานจอก็ใช้ของ Canon นะครับ จี เซเว่น เอ็กซ์ ใช้ได้ดีมากเลยครับ <laughs> แล้วก็มีเอ่อ iPod Touch นะครับ แล้วก็มีกล้อง กล้องที่เคยซื้อไว้นะครับ แล้วก็มีดูสิครับ ญี่ปุ่นอะไรครับเนี่ย ควายธนูนะครับ <laughs> แล้วก็มีตุ๊กตานะครับ ข้างหลังนะครับ ก็จะมีฮาร์ดดิสก์อีกสองก้อนนะครับ มีก้อนหนึ่งแล้วก็มีก้อนหนึ่งนะครับ แล้วก็มีน้ำจาก YouTube นะครับ แล้วก็อันนี้ power supply นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาด้านหลังของทีวีนะครับ ด้านหลังของทีวีก็จะเห็นเนี่ยครับ พวกโมเด็มนะครับ โมเด็ม power supply เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นด้านจากด้านด้านนี้ก็จะไม่ค่อยเห็นพวก power supply นะครับ สายก็จะอยู่ข้างหลังนะครับ ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นกล่องหนังสือนะครับ <coughs> รกมากครับรกมาก โอเค เดี๋ยวเราไปฐานทัพข้างล่างดูครับ ลงมาข้างล่างนะครับ มาที่ฐานทัพใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปริ้นนะครับ เครื่องปริ้นของผมเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะรกหน่อย <laughs> รกรกหน่อยนะครับ ก็ อะไรต่างๆอันนี้ใช้กับงานนะครับ อันนี้ใช้กับสมุดใช้กับงานที่ทำอยู่นะอันนี้ สมุดสำหรับ YouTube นะครับ นะครับ แล้วก็มี MacBook Air อยู่ แล้วก็มีจอนะครับ บริเวณนี้เองครับ ที่เป็นของผมนะครับ ตรงนี้ของคุณแม่ครับ คุณแม่เขาย้ายมาด้วยนะครับ โอเคครับผม ก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยอยากถามหมูทดลองก็ถามได้เลยนะครับ โอเค แล้วก็ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมยกนิ้วนะครับ แล้วก็ถ้ายังไม่ได้ติดตามหมูทดลองก็ช่วยกดติดตามแถวนี้นะครับ หมูทดลองด้วยครับ วันนี้ลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายตอนนี้สองทุ่มครึ่งนะครับ มีเมลมาจากโซนี่ตอนประมาณห้าโมงนะครับ ว่าให้ชำระเงินได้นะครับ เดี๋ยวผมไปชำระเงินก่อนนะครับผม ชำระไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่ามีการขัดข้องนิดนึงนะครับ ทางทาง Sony นะครับ คือ KBank Redirect ไปที่ Sony อาจจะมีรับค่าไม่ถูกต้องหรืออะไรเนี่ยนะครับ เป็น error อยู่นะครับ เดี๋ยวผมพรุ่งนี้ผมโทรไปที่ Sony แล้วกัน เพราะว่าบัตรเครดิตผมโทรไปแล้วเขาบอกว่าชำระไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค